ท่านจะสังเกตได้ว่าคนที่ปฏิบัติบำเพ็ญการบูชาด้วยการเอื้อเฟื้อเป็นคนใจสูงไม่ชอบทำอะไรต่ำช้าลามกชอบทำแต่งานที่สะอาดบริสุทธิ์ยุติธรรมกิริยาวาจาก็ละมุนละไมตรงกันข้ามคนที่ทอดธุระในเรื่องเหล่านี้หรือทำก็สักแต่ว่าทำมักจะเป็นคนรวนเร ยังเหลือผลของการบูชาอีก2ข้อนะครับซึ่งตรงนี้ท่านเขียนสั้นๆนะงั้นผมก็อ่านให้จบไปเลยแล้วกันจะได้จบในเรื่องของการบูชาจากปูชนียานังหรือว่าบูชาคนที่ควรบูชาเนาะแล้วก็จะขึ้นกันอีกเรื่องนึงนะครับมงคลชีวิตข้อที่4นะปฏิรูปเทสวาโสนะครับหรือว่าอยู่ในถิ่นที่พร้อมที่เหมาะที่ดีนั่นเองเนาะ ว่ากันต่อเนาะเมื่อกี้ตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับบูชาผลของการบูชาก็คือไล่เสนียดแล้ว1ข้อ2ก็คือป้องกันการหลงผิดนะครับอันที่3นะครับบูชาอบรมจิตให้ดีขึ้น เหมือนจะคล้องจองนะป้องกันการหลงผิดอบรมจิตให้ดีขึ้นอันที่4อะไรอ่ะอ๋อไม่ได้คล้องจองนะบังเอิญเฉยๆบูชาอบรมจิตให้ดีขึ้นข้อนี้เห็นจะไม่มีปัญหาการบูชาตามหลักพุทธศาสนาเป็นการฝึกอบรมจิตโดยตรงดังได้บรรยายไว้แล้วในตอนขยายความของการบูชาคือการฝึกอบรมจิตนั้นเราต้องทำบุพกิจ2อย่างให้ได้เสียก่อนบุพกิจบุพะแปลว่าก่อนกิจแปลว่าสิ่งที่ต้องทำนะครับเราต้องทำบุพกิจก็คือต้องทำ2อย่างนี้ให้ได้เสียก่อนคือทำให้จิตสงบหยุดว้าวุ่นและทำให้จิตได้นึกคิดไปในทางสูงพิธีการบูชาเป็นวิธีทำให้จิตเข้าสู่จุดนี้ได้ดีที่สุดนะเรื่องของพิธีกรรมต่างๆเนี่ยนะทำให้จิตเนี่ยสงบลงโปรดลองนึกถึงคนที่ท่านรู้จักดูเดี๋ยวนี้ก็ได้จะเป็นคนอื่นหรือคนในครอบครัวก็ตามท่านจะสังเกตได้ว่าคนที่ปฏิบัติบำเพ็ญการบูชาด้วยการเอื้อเฟื้อเป็นคนใจสูงไม่ชอบทำอะไรต่ำช้าลามกชอบทำแต่งานที่สะอาดบริสุทธิ์ยุติธรรมกิริยาวาจาก็ละมุนละไมตรงกันข้ามคนที่ทอดธุระในเรื่องเหล่านี้หรือทำก็สักแต่ว่าทำมักจะเป็นคนรวนเรผมอธิบายคำนิดนึงนะตรงนี้ท่านบอกว่าคนที่เวลาประกอบพิธีต่างๆจุดธูปจุดเทียนทำอะไรอย่างเงี้ยทำด้วยความ เอื้อเฟื้อคือทำด้วยความแบบละเมียดละไมเนี่ยนะก็มักจะเป็นคนที่ใจสูง กิริยาวาจาละมุนละไมอะไรแบบนี้แต่ตรงกันข้ามคนที่ มองข้ามไปเลยหรือว่าเขาใช้คำว่าทอดธุระก็คือช่างแม่งกับเรื่องการบูชากับเรื่องอะไรเงี้ยมีพระก็คือมีพระตั้งไว้ที่บ้านมีศาลก็คือตั้งไว้ที่บ้านนะไม่ดูแลไม่อะไรปัดกวาดเรียบร้อยนะอาจารย์ปิ่นท่านเขียนว่ามักจะเป็นคนรวนเรเนาะยิ่งผู้ใดลบหลู่ดูหมิ่นพิธีกรรมเหล่านี้ด้วยแล้วเห็นใจกระด้างทุกคนกิริยาก็กระด้างวาจาก็เต็มไปด้วยเสี้ยนหนามกากขลาหน้าสยะแสยงยิ่งนัก จริงๆท่านในนี้พิมพ์ว่าหน้าสยะแสยงหน้าสยะแสยงนะครับถ้าเป็นคำสมัยนี้ก็คือหน้าขยะแขยงนั่นเองนะท่านนึกหาตัวอย่างเอาเองก็แล้วกันสำหรับข้าพเจ้าเองเห็นอยู่เต็มตาบางคนลบหลู่สิ่งเคารพบูชาเอาจังๆแม้เห็นคนอื่นไหว้พระสวดมนต์อบรมทางใจก็กระทำดูหมิ่นดูแคลนเขาแต่ปรากฏว่าตัวเองเกือบไม่มีอะไรที่เป็นสีสง่าในตัวเลยความจริงเป็นอย่างนี้นะอันนี้บูชาแล้วทำให้จิตใจดีขึ้นนะครับผลของการบูชาข้อสุดท้าย บูชาให้ผลทางอภินิหาร มันเป็นยังไงเนาะข้อนี้อธิบายยากมากเพราะเป็นเรื่องอภินิหารคือเรื่องอัศจรรย์เมื่อเป็นเรื่องอัศจรรย์ก็เลยพูดยากก็เรื่องอะไรพูดกันง่ายๆเห็นง่ายๆมันก็จะไม่ใช่เรื่องอัศจรรย์ ที่ว่าอธิบายยากนั้นยากตรงที่จะชี้ให้เห็นว่าอภินิหารมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเรื่องอย่างนี้ก็ไม่ใช่เรื่องลึกซึ้งแต่มันเป็นเรื่องลึกลับคล้ายๆกับเราเอาเครื่องครัวหลายอย่างปรุงเป็นกับข้าวปรุงเสร็จแล้วมันเกิดรสอร่อยถ้ามีใครถามว่าทำไมมันจึงเกิดรสอร่อยเราก็จะตอบได้แค่ว่าเพราะเราได้เอาของสิ่งนั้นปรุงเข้ากันแต่ถ้าเขาจะซักว่าของพวกนั้นปรุงกันเข้าแล้วทำไมจึงเกิดเป็นรสอร่อยพริกไปทำอะไรกับเกลือแล้วเกลือไปทำอะไรให้ผักลองอธิบายให้ฟังซิเท่านี้เราก็จะจนด้วยเกล้าแล้วรู้แต่ว่าจับใส่ๆกันเข้าแล้วมันอร่อยแต่ไม่รู้ว่าของพวกนั้นมันไปทำอะไรกันเข้ามันจึงอร่อยได้นี่แหละท่านเพียงอาหารการกินของกินอยู่ทุกวันนี้ก็พูดยากแล้วข้าพเจ้าขอรวบรัดตัดความเลยว่าสิ่งที่ชาวพุทธบูชายกตัวอย่างง่ายๆพระพุทธรูปเป็นสิ่งรวมกำลังใจคือเป็นรูปวัตถุที่ใครๆเห็นแล้วนึกถึงพระพุทธเจ้าคนทั้งปวงจึงเอาใจจดจ่อเคารพบูชาอยู่ที่นั่นแม้ว่าพระพุทธรูปที่บ้านเรือนของเราเราบูชาคนเดียวก็จริงแต่ก็พึงทราบเถอะว่าพระพุทธรูปแต่ละองค์นั้นคือตัวแทนสิ่งที่คนทั้งเมืองเคารพบูชาเราระลึกถึงพระพุทธรูปก็เหมือนกับเราเอากระแสจิตของเราเองเข้าไปต่อเอากำลังใจของคนทั้งเมืองเข้ามาสู่ตัวเราพระพุทธรูปจึงเป็นสิ่งที่มีอานุภาพอยู่ในตัวเวลาเรากราบไหว้บูชาพระกระแสใจของเราจะเข้าประสานถ่ายทอดอานุภาพนั้นเข้าสู่ตัวเราอีกทอดหนึ่งเป็นนั้นว่ากระแสจิตของเราได้ถูกปรับปรุงขึ้นจากพุทธานุภาพและจากกระแสจิตของคนทั้งเมืองข้อนี้แหละเป็นมูลฐานของอภินิหารจากเหตุผลในข้อนี้เวลาไหว้พระควรจะคิดเสมอว่าองค์พระนั้นคือที่รวมกระแสจิตของคนทั้งเมืองหรือทั้งแผ่นดินก็ว่าได้ถ้าอยากจะดูใจคนไทยก็ดูพระพุทธรูปนั่นแหละถ้าท่านทำถูกคำสอนของพระที่ท่านบูชานั้นคนทั้งแผ่นดินก็จะบูชาท่านแต่ถ้าท่านเหยียบย่ำคำสอนของพระคนทั้งแผ่นดินก็จะเหยียบย่ำบนศักดิ์ศรีของท่านพระพุทธรูปนั่นแหละคือจุดรวมมิ่งขวัญของชาติไทยและของคนไทยถ้าใครอยากจะรู้จักคนไทยโดยถูกต้องแล้วก็ให้ซักเอาความจากพระพุทธรูปได้ทุกองค์ นะครับก็จบไปเนาะสำหรับเรื่องของการบูชาคนที่ควรบูชาจะมีแถมกลิ่นอายนิดนึงในเรื่องของเหตุและผลของการบูชาบางสิ่งบางอย่างที่เป็นตัวแทนของคนที่เราบูชาอย่างเช่นพระพุทธรูปเป็นต้นเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าถูกไหมฮะ อย่างที่ผมเคยทำคลิปไปคลิปหนึ่งที่บอกว่ากราบพระให้ทะลุพระนะพวกเราลองไปฟังดูก็ได้นะครับก็คืออธิบายในสิ่งเดียวกันนี้แหละนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับอาจารย์ปิ่นท่านให้ อธิบายเรื่องของอภินิหารไว้นะครับซึ่งเป็นเรื่องของจิตใจล้วนๆเลยนะครับหลายท่านฟังแล้วจะรู้สึกว่าไม่เห็นมีเหตุผลเลยนะครับแต่มันเป็นเรื่องที่อยู่เหนือเหตุผลนะเหนือเหตุผลเรื่องของกำลังใจเรื่องของอารมณ์เรื่องของอะไรพวกนี้เป็นเรื่องเหนือเหตุผลนะครับเพราะนั้นแล้วฟังแล้วใช้ปัญญาพิจารณาเอาตามแล้วกันนะครับก็สำหรับ EP นี้นะก็คงพอแค่นี้แล้วครับนะแล้วพบกัน EP หน้าครับ